สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ในเกม Monster Hunter Generation Ultimate นะครับ คลิปนี้เนี่ยจะพามาทำ quest ห้าดาว เป็น key quest นะครับในหมู่บ้าน quest นี้เนี่ย เอ่อ เขาจะให้เราสู้กับ Rathalos ครับ ไปกันเลยดีกว่าครับ แล้วก็คลิป เอ่อ การสู้กับ Rathalos ครั้งนี้เนี่ยผมจะเอาธนูนะครับ เอ้ย ผมจะซื้อนี่ทำไมวะ <laughs> จะบอกว่าผมจะใช้ธนูนะครับ สู้กับ Rathalos ครับ ก่อนจะไป ถ้าเกิดธนูเนี่ยก็อย่าลืมมาซื้อพวกน้ำยาเคลือบไปนะครับ อืม มันใช้อะไรได้บ้างวะธนูนี้ โอเค เดี๋ยวไปเลยแล้วกัน Rathalos เนี่ยมันจะบินเก่งกว่า Rathian นะครับ แล้วก็วิธีสู้กับมันแบบง่ายๆแบบมากๆเลยก็คือ เตรียม Flash Bomb ไปนะครับ อ้าวเวรกรรมผมลืมกินข้าวแมวมาว่ะ <laughs> โอ้ไม่เป็นไรครับ อยู่ map สิบนะครับ ชึบ เคลือบน้ำยาเรียบร้อยนะครับ ลุยเลย ตอนนี้เราอยู่ในแมปภูเขาไฟนะครับ เราจะต้องกินคูดิงด้วยนะครับ อย่าลืมกินคูดิงนะ ถ้าเกิดเข้าแมปภูเขาไฟปุ๊บเนี่ย ความร้อนจะทำให้เลือดเราลดตลอดเวลานะครับ นี่ครับ Rathalos จริงๆ Rathalos เนี่ยชื่อมันแบบ ฉายาคือราชาแห่งท้องฟ้าเลยนะครับ เพราะมันบินเก่งไง <laughs> นี่แหละครับ ที่มาของฉายามัน คือมันบินเก่ง อ่า มาดิ มาดิ เฮ้ย ใจเย็นๆดิ Rathalos เอ้า โดนหางไปนะครับ เนี่ยไม่ทลายบินแล้ว บินเก่งจริงๆ แต่ว่าเวลามันบินเนี่ยมีจุดอ่อนอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราปา Flash Bomb โดนเนี่ยมันร่วงนะครับผม แบบนี้ครับ อ้าว ปีกแตกไปข้างแล้วเว้ย จุดอ่อนอยู่ที่หัวนะครับ Rathalos เฮ้ยโฉบ ยิง เอาไม่โดน โธ่ เต็มหน้าครับ โห ธนูระเบิดนี่โคตรจะดีเลยอ่ะ ยิงแล้วมันชะงักง่ายนะครับ เอ้ย โอ้ย เกือบ เอ้ย ทันไหมเนี่ย โอ้โห ดีนะ ติด เบสวายทันนะครับ เวทบายเนี่ย เวทบายเลย <laughs> เบสวาย เอ้ย จริงๆแล้วธนูเนี่ยจะตัดหางไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ skill เบสวายปุ๊บเนี่ย มันจะตัดหางได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องยิงให้โดนหางของ Rathalos ด้วยนะครับ ล่วงดิ ล่วง อ๋อ จะเห็นว่าธนูที่พุ่งออกไปเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับว่ามันผูก เอ่อ สายลวดเอาไว้นะครับ แบบนี้ครับ เฮ้ย หัวมันยังไม่แตกเลยเนี่ย เฮ้ย โอ้โห พุ่งมาขนาดนี้ ตกใจดิครับ <laughs> โอเคครับ หนีไปแล้ว อ๋อ มันมากินซากครับ ยิงรัวๆไปเลย โอ้โห ไอปูพวกนี้มันทำให้ผมเสียจังหวะว่ะ สงสัยต้องจัดการทุยลิ้นพัน <laughs> สงสัยต้องจัดการมันก่อนแล้ว ชะงักดิ Rathalos เอ้า ยิงเพลินไปหน่อย โอ้โห ไม่ให้ลุกเลยเหรอ เฮ้ย สามทีแล้วเนี่ย เดี๋ยวมาดูว่าผมจะตัดหางมาได้หรือเปล่านะครับ เอ้ย เอ้ย อื้อหือ เก็บธนูช้าเกินไปแล้ว โอ้ย จะตายว่ะ จะได้ตัดหางก่อนไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ทันแน่ๆเลย ตามต่อครับ ตามไปตัดหางต่อ เอ้ย skill จะหมดแล้วว่ะ เอ้า โถ โอตัดหางเลย อ๋อ ล่วงครับ ล่วง อ๋อ เรียบร้อย ระดมยิง ระดมยิงตอนตาย <laughs> โอเคครับ Rathalos เสร็จแล้วแล้ว ตัวต่อไปจะเป็นอูลากันนะครับ แล้วก็จะขึ้น quest หกดาวแล้วครับ คลิปนี้เนี่ยก็จบประมาณนี้แหละ <laughs> จัดการ Rathalos ได้แล้วนี่ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมมาด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ